รวมไปถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
ฮะ
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นนโยบายของก้าวไกลที่เขาประกาศเสียงดังฟังชัดบอกจะมีการแก้ไขถ้าเลือกก้าวไกลเป็นรัฐบาลรอบนี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของก้าวไกลย้ำว่าจะเดินหน้าแก้หนึ่งหนึ่งสองนะคะและก็เปิดพิมพ์เขียวร่างพรบเตรียมจะชงเข้าสภาแล้วค่ะแต่ยอมรับนะบอกอาจจะมีการลดเพดานปรับเนื้อหาหลังเคยถูกตีตกไปก่อนหน้านี้คุณธีรชัยพันธุมาศล่ะค่ะว่าที่สสกรุงเทพมหานครและก็เป็นคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของก้าวไกลพูดถึงประเด็นนี้นะคะบอกหนึ่งหนึ่งสองคงต้องมาหารือกันในพรรคก้าวไกลก่อนว่าจะทำยังไงหลังเคยถูกตีตกไปแล้วเมื่อสภาสมัยก่อนนะคะคือต้องมาหารือถึงวิธีการอย่างเช่นจะปรับเนื้อหาไหมหรือยังคงเดิมเพื่อจะให้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเดินไปได้ฉะนั้นต้องมีการมานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ก้าวไกลเนี่ยก็มีตัวร่างที่จะเสนอหนึ่งหนึ่งสองคือเป็นตัวร่างเสนอไปแล้วมองว่าเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายคุณธีรชัยเนี่ยย้ำเลยนะคะคุณผู้ชมบอกสิ่งที่ก้าวไกลประกาศเอาไว้ต้องเอามาทำแต่มันจะถูกขัดขวางอย่างไรก็ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งสิ่งที่พรรคประกาศไว้ต้องเป็นแบบนั้นนะคะคือประกาศยังไงต้องทำแบบนั้นล่ะค่ะอยู่ที่ว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยจะมีการต่อรองกันยังไงบ้างอันนั้นคือด่านแรกคุณธีรัชชัยบอกเจตจำนงของก้าวไกลคือต้องทำตามนโยบายทุกอย่างที่ได้ทำสัญญาประชาคมเอาไว้นะคะคือรายงานข่าวก็ระบุว่าก่อนหน้านี้เองมีกระแสข่าวว่าแคนดิเดตประธานสภาจะมาจากก้าวไกลนะคะคือตอนนี้คุณผู้ชมเริ่มจะมีบางชื่อถูกพูดถึงนะคะ
ฮะ
ชื่อของก้าวไกลถูกคาดหมายว่าจะถูกเสนอให้ที่ประชุมโหวตเห็นชอบเสนอให้เป็นประธานสภาค่ะมีชื่อออกมาสองชื่อชื่อแรกคือชื่อของคุณณัฐวุฒิบัวประทุมเป็นว่าที่สสบัญชีรายชื่อจากก้าวไกลและก็เป็นสสสมัยที่สองนะอีกคนหนึ่งก็คือคุณธีรชัยพันธุมาศคนนี้เป็นว่าที่สสกทมก้าวไกลเหมือนกันและก็เป็นสสสมัยที่สองนะ
ฮะ
ปกติประธานสภานี่ต้องอาวุโสหน่อยใช่ไหมคะเออแต่ก้าวไกลเขาเป็นพรรคใหม่อ่ะเขามารอบที่แล้วแล้วก็มารอบนี้
เอ่อ ก็ ประธานสภาคือตอนแรกนะท่านผู้ชมครับตอนที่จะประชุมสภาเขาก็ต้องมีคนที่นำก่อน
ใช่
โดยวัฒนธรรมประเพณีก็คือเอาคนที่มีวัยวุฒิสูงสุดขึ้นก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยหาประธานตัวจริง
อืม
ที่สภาอยากให้ได้ก็เรียกว่าต้องเก๋าเกมนิดนึงเพราะต้องคุมการประชุมของสสทั้งหมดให้อยู่ให้ได้รวมถึงถ้าเกิดมีการประชุมร่วมก็ต้องคุมสวให้ได้ด้วยอ่าก็ต้องเรียกว่าหามือเก๋าเกมในการที่จะประชุมเนี่ยนะครับอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะอันนี้ก้าวไกลนะเขาก็คงยังมีประเด็นที่ต้องไปคุยกันว่าใน
ใช่ ค่ะ
เอ็ม โอ ยู อะไรที่ไปด้วยกันได้อะไรที่อาจจะยังเห็นต่างกันหรืออะไรที่ต้องไปคุยกันในสภาอย่างเรื่องหนึ่งสองหลายคนก็บอกเอาก็ไปคุยกันในสภาก็แล้วกันเนี่ยนะครับ